บทกรวดน้ำตอนเช้า ตอนที่1 สัพพปัตติทานคาถา หันธมยังสัพพปัตติทานคาถาโย ภะนามะเส ปุญญัสสิทานิกาตัสสยานัญญานิกาตามิเม เตสัญจะภาคิโนหนตุสัตตานันตาปมาณกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโภการาสังสรันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดียาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุ เตสะยังเยจิมังนะปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มะยาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาหนตุอเวราสุขาชีวิโน เขมปะทัญจาปะปนตุเตสาสาสิ ชาตังสุภาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สาธุ อนุโมทามิ